Good morning, student. สวัสดีเด็กๆป .3 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวันทั้ง 7 นะคะ 7 days of the week นะคะ 7 วันใน 1 สัปดาห์นะคะ เรามาเริ่มวันแรกกันเลยนะคะ วันที่ 1 นะคะ วันที่ 1เราคุ้นชินมาแล้วนะคะ เคยเรียนมาแล้วตั้งแต่อนุบาลนะคะ Sunday Sunday วันอาทิตย์นะคะ ต่อไปวันที่ 2 ค่ะ วันที่ 2 นะคะ 3 3 นะคะจำทีละ 3 ตัวนะคะ จะได้เขียนเป็นนะคะ Monday Monday วันจันทร์นะคะ ต่อไป Tuesday Tuesday Day นะคะ สี่ก่อนนะคะสี่ตัวก่อนแล้วค่อยสามตัวนะคะ วิธีการจำนะคะ Tues หยุดหายใจนะคะ Day Tuesday วันอังคารนะคะ ต่อไปค่ะ Wed 3นะคะ Nesday นะคะ สังเกตคุณครูแอลท่องไหมคะ ทีละ 3 3 3 นะคะ Wednesday วันพุธนะคะ วันต่อไปค่ะ 2 3 3 นะคะ Thursday Thursday วันพฤหัสบดีนะคะ ต่อไปนะคะ Friday อันนี้จะเป็น 3 3 นะคะ Friday Friday วันศุกร์นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็น 3 2 3 นะคะ เด็กๆ วิธีการจำนะคะ Saturday Saturday วันเสาร์นะคะ ครบ 7 วันไปแล้วใน 1 สัปดาห์นะคะ หวังว่าเด็กๆคงจะเข้าใจนะคะ แล้วไปฝึกพูดนะคะ ฝึกจำเราจะได้เขียนเป็นนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับภาษาอังกฤษนี้ค่ะ Thank you, teacher.